สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาประกอบ เครื่อง Cg110 คันนี้ต่อนะครับ ตอนแรกว่าจะประกอบชุดคลัตช์ก่อน แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจจะมาประกอบเสื้อสูบก่อนนะครับ การประกอบเสื้อสูบนั้น Honda เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ระบบเครื่องยนต์จะเป็นก้านกระทุ้งนะครับ จะไม่มีโซ่รอลิ้นเหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะครับ คราวนี้การประกอบ ก็ต้องมีระบบกลไกของก้านกระทุ้งเข้ามาด้วยนะครับ มันจะมี ลูกเบี้ยวที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาลูกเบี้ยวให้ดูว่าลูกเบี้ยวอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมค้นหาก่อน ผมยังไม่ได้หา อ่า นี่ครับ มันจะมี ลูกเบี้ยว ตัวนี้ครับ เนี่ย ลูกเบี้ยวตัวนี้นี่นะครับ เนี่ยอยู่นี้จะเป็นตัวที่คอยเตะก้านกระทุ้ง นะครับ เดี๋ยวจะ มาดูวิธี การตั้งตัวนี้นะครับว่าจะ ตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งมาร์กตัวนี้ครับ มาร์กตัวเนี้ย จะเป็นมาร์กเฟืองขับลูกเบี้ยวก้านกระทุ้งตัวนี้นะครับนี่นะครับ มันจะมีวิธีตั้งยังไงที่ลูกเบี้ยวตัวนี้นี่ลูกเบี้ยวนี่เฟืองขับ มันจะมีวิธีตั้งยังไงนี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จุดตัวเนี้ย จุดที่ผมชี้เนี่ย มันจะมีจุดกลมๆอยู่จุดหนึ่งจุดเนี้ย เวลาประกอบเนี่ย มันก็ จะต้องมาตรงกับอีกจุดหนึ่งนะครับ โดยที่เฟืองตัวเนี้ยจะขับกับเฟืองข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆจุดจุดหนึ่งจุดไหนนี่ครับ จุดตรงนี้ ที่ข้อเหวี่ยงนะครับ เวลาเราใส่ก็ต้องให้จุดตัวเนี้ย ตรงเนี้ยมันตรงกันนะครับเพื่อนๆ ก็แบบนี้นะครับ ลองใส่ดูว่ามันตรงกันไหม เราก็จะเล็ง แต่ ถ้ากันพลาด ก็ แต้มสีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาสีมาแต้มมาร์กตรงนี้ให้มองเห็นชัดๆว่าตรงไม่ตรงนะครับ เพราะถ้าเราไม่แต้มสีรู้สึกว่ามันก็จะมองลำบากนิดนึง ก็เดี๋ยวผมหาสีแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ โอเคได้แล้วนะครับ สีเดี๋ยวผมก็จะมาร์กตรงจุดที่ เป็นตำแหน่งนี้ไว้เลย อ้าวไม่ติดซะแล้ว โอเค แล้วก็มามาร์คที่ตำแหน่ง ตรงเครื่องตรงนี้อีกนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค แล้วเราก็นำเฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้
มาใส่ให้ตำแหน่งมาร์คมันตรงกันนะครับตำแหน่งที่เราขีดไว้ให้มันตรงกันนะครับ
นี่แล้วเราก็จะมาเล็งดูว่ามันตรงกันไหม กับอันนี้นี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคเนี่ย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 ถ้าอย่างเงี้ยตรงกันแต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ตรงนะครับเพื่อนๆเราต้องใส่ให้มันตรงกันอย่างนี้ โอเคเมื่อตรงกันอย่างนี้แล้ว มันก็ จะมีสลักล็อกตัวนี้นะครับเราก็นำสลัก มาใส่ได้เลยแต่ก่อนใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องชโลมน้ำมันก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยว ก็ ชโลมน้ำมันแล้วก็มาประกอบกันเลยครับ ผมก็จะเอาน้ำมันชโลมที่ สลักตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ตรงเฟืองขับด้วย ก็ ประกอบใส่เข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เล็งประมาณนี้นะครับแล้วก็ กดไปเลยนี่ครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองหมุนดูกัน นะครับ ว่าแต่ละรอบมันจะกลับมาเจอไหมถ้ามันตรงมันก็ต้อง เจอนะครับนี่ครับโอเคหมุนก็ตรงกันนะครับเดี๋ยวหมุนดู ก็ถือว่าผ่านใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเสื้อสูบ กันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับการประกอบลูกสูบนะครับเสื้อสูบแล้วก็ชุดตีนผีนะครับว่าจะมีเทคนิคยังไงการเรียงปากแหวนยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ความรู้ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่วงการต่อไปนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ